ไม่มีเชื้อราแล้วก็
โอ้โห
ทางโรงงานได้รับมาตรฐานนะทุกคนเป็นอะไรที่เจ๋งมากหมดแล้วหมดเลยเพราะว่า
โอลีลา ลีลาการไลฟ์สดขายของ TikTok
โรงงานเขาได้รับเอ่ออุทกภัยน้ำท่วมก่อน
สมศรีสมศรี
สมศรี
อืม
สมศรีใครพูดเนี่ยใครคอมเมนต์อย่างนี้ ใครอยากกดเอาไปเลยทุกคนสมศรีไซส์ใหญ่สมศักดิ์ศรีคุณยี ตอนนี้
มีโปรด้วยนะ
เลยกี่นาที อะไรนะ
มีโปรด้วย
มีโปรด้วยเหรอใครกดโปรได้
มีคนได้สองร้อยสองร้อยสามสิบ
ดูข้างในหน่อยจัดไปทุกคนผมจะปิดไลฟ์แล้ว ปันมาเร็ว เดี๋ยว ไอ้นี่รอยทำหก นี่คือเครื่องหอมข้างในนะฮะทุกคนดู คือเยอะมากทุกคน ให้เยอะมากเครื่องหอมด้านในเนี่ยมีทั้งกฤษณามีเอ่อชื่ออะไรนะ
โอ้
มีไม้ต่างๆนะฮะ
แม่กฤษณา
ไม้
ลำดวน
จำจำจำชื่อไม่ได้ประมาณสิบเจ็ด
ไม้ต่างๆ
สิบเจ็ดชนิด
สิบเจ็ดไม้นะ
รวมอยู่ในนี้แล้วก็ใส่เปปเปอร์มินต์ลงไปประมาณมิ้นต์นะฮะ
เออ
เพื่อจะได้กลิ่นแบบความเป็นอาหรับแล้วก็มีแบบว่ากลิ่นหอมของใบมิ้นต์ไปๆ
ลูกค้ามาโอ้เรียบร้อยบังให้ลูกค้ามา
ลูกค้ามาเหรอครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
โอเค